สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการซ่อมหัวชาร์จลำโพงบลูทูธแบบง่ายๆนะครับ ลำโพงบลูทูธก็จะมีที่ชาร์จใช่ไหมครับ ก็จะเป็นสายชาร์จโทรศัพท์แบบนี้นะ 5 โวลต์ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับลำโพงตัวนี้ มันเปิดแล้วมันยังใช้งานได้นะครับ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยจะเปิดดู ที่ชาร์จให้ดูนะครับ มันจะอยู่ด้านในตรงนี้นะนี่ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะแกะให้ดูแบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีไฟกระพริบโชว์ตรงนี้ใช่ไหมครับ และเวลาเราจะชาร์จไฟเข้าไปเนี่ย มันก็จะต้อง มีไฟโชว์ใช่ไหมครับ นี่เลยเห็นไหมเนี่ยเพื่อนมันก็จะประมาณอย่างนี้นะ ส่วนมากตรงเนี้ยมันจะเสียเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนเจอสภาพแบบนี้อย่าทิ้งนะครับ เอามาดูวิธีการทำของเราของลุงตุ้ยแล้วไปทำตามได้เลยนะครับ ใช้ได้แน่นอนนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเรามาเทสดูนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็จะดูตัวนี้เป็นหลักก่อนนะครับ เนี่ยตรงนี้เพื่อนลุงตุ้ยเสียบสายชาร์จเข้าไปแล้วไฟมันไม่โชว์นะครับ แสดงว่ามันใช้งานมันชาร์จไม่ได้นะเพื่อนๆ เราจะรู้ได้อย่างไรก็คือ 1 ไฟมันไม่โชว์นะครับ แล้วก็ 2 เราต้องตรวจเช็คนะครับว่า ถ้าเราไม่มีไฟเข้าไปหรือแบตเตอรี่เข้าไปเนี่ย มันจะใช้งานได้หรือเปล่าแบบนี้เลยนะครับ เราก็มาถอด ไอ้ตรงที่เก็บแบตเตอรี่ตรงนี้ก่อนนะครับ เราเอาออกเลย เปิดฝาขึ้นมาเลยนะครับ มันจะเป็นแบตเตอรี่ 18650 2 ก้อนนะเพื่อน ตรงเนี้ยมันเป็นแบบขนานนะ เป็นรางถ่านแบบขนานก็คือใช้แบต4 โวลต์นะครับ ตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเอาแบตเตอรี่ออกนะครับ ตรงนี้ นี่เพื่อน เมื่อเราเอาแบตเตอรี่ตรงนี้ออกแล้ว เราจะลองเปิดดูนะครับ นี่ ขั้วบวกขั้วลบ เวลาเราใส่เราก็ต้องดูให้ดีนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะ โอเค 2 ก้อนตรงนี้ใช่ไหมครับ ต่อมาเราจะลองใช้สายชาร์จเข้าไป แล้วลอง เปิดดูนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าตรงนี้ เราไม่สามารถรู้ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะต้องเปิดไฟแล้วก็เปิดบลูทูธนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่า อันนี้ไม่มีถ่านนะเพื่อนๆ เราเอาถ่านออกแล้ว ลองดูนะครับ นี่เมื่อเราเอาแบตออกแล้ว เรามาเปิดดูตรงนี้ มีไฟฉายด้วยนะตรงนี้เราเปิดสวิตช์เข้าไป นี่ไม่ติดนะเพื่อน เพราะว่าแบตไม่มี เราจะใส่สายชาร์จเข้าไปใช่ไหมครับ นี่เลยมันมีไฟนะอย่างเงี้ย แต่ว่าไฟมันไม่จ่ายไปนะครับ นี่ประเด็นนี้คือ หัวชาร์จเสียแน่นอนนะครับต่อมาเราก็จะมาลองดูแบตเตอรี่ถ้ามีแบตเตอรี่ตรงนี้เราก็สามารถเปิดไฟได้เลยใช่ไหมครับนี่เห็นไหมครับติดแล้ว ปรากฏว่าติดนะครับตรงนี้แล้วก็ เสียงก็มีด้วยนะครับนี่ตรงนี้เลยแสดงว่า หัวชาร์จตรงนี้มีปัญหานะครับนี่เลยชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ง่ายๆเลยส่วนมากนะบลูทูธก็จะเป็นเสียประมาณอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆเรามีวิธีทำตามแบบลุงตุ้ยนะครับใช้งบไม่ถึง20 บาทด้วยซ้ำมั้งครับ โมดูลชาร์จตัวหนึ่งก็10 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีทำกันนะครับต่อมาเราก็จะขันน็อต ที่ยึดฝาครอบตรงนี้ออกจากกันนะครับเราก็เก็บน็อตให้ดีด้วยนะครับโอเคก็ประมาณอย่างนี้เลยนะครับนี่เลยใช้ความลุงตุ้ยขอเร่งคลิปนิดนึงนะครับโอเคก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ นี่เราก็ คลายออกให้หมดเลยนะครับตรงไหน มีตัวล็อกเราก็ปลดเลยนะครับ โอเคก็จะประมาณอย่างนี้นะ นี่เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ต้องงัดฝาตรงนี้ออกนิดนึงก่อนนะครับเพราะว่าเขาติดกันอยู่เดี๋ยวเราหาตำแหน่งที่มันยังยึดอยู่นะครับว่ามีตรงไหนบ้างนี่เพื่อนมาดูใต้นี้เพื่อนมันจะมีกาวเป็นแผ่นตรงนี้เห็นไหมครับ สีดำๆตรงนี้นะเป็นกาวยึด เราก็ต้องเอาออกนะครับนี่สองอันเลยนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะเมื่อตรงนี้ออกแล้วเราก็จะสามารถเปิดได้เลยนะครับเรามาดูด้านในพร้อมกันนะครับลุงตุ้ยก็เพิ่งเปิดครั้งแรกเหมือนกันนะเพื่อนๆนี่เลยเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะอันนี้ถ้ามันทำได้เพื่อนก็เอาไปใช้วิธีของลุงตุ้ยทำเอานะครับ อาจจะได้ไม่ต้องทิ้งให้เสียของนะครับนี่เลยเราก็ดูตัวปุ่มให้ดีนะครับค่อยๆดึงออก มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆอันนี้แรกๆมันจะดึงยากนิดนึงนะครับนี่เลย นี่มันก็จะมีปุ่ม เปิดปิด ปุ่มสวิตช์ต่างๆตรงนี้นะเราก็ตรวจเช็คดูความเรียบร้อยนี่แล้วเราก็ลองมาเทสดูตรงนี้เลยนะครับด้านในที่เห็นแบบนี้เลยนะตรงไหนมีเศษ ขยะหรือโลหะอะไรหลุดเราก็แกะออกไปเลยนะครับนี่โอเคต่อมาเราก็จะทำการใช้หัวชาร์จตรงนี้เป็นหัวมินินะเพื่อนๆเป็นหัวที่เป็น ข้างด้านล่างกับด้านบนแบบนี้นะเราใส่ให้ถูกก็ลองขยับดูรู้สึกว่ามันจะขยับเขยื้อนได้ด้วยนะเพื่อนๆอันเนี้ยไฟเข้าไปแล้วแต่ว่า มันไม่รับไฟนะครับตรงนี้โอเค อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะเรารู้ตำแหน่งละต่อมาเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันนะครับ เราจะไม่ต้องไปยุ่งกับปลั๊ก หัวชาร์จตัวเดิมเลยนะเราจะตั้ง ที่ชาร์จของเราขึ้นมาใหม่นะครับก็คือโมดูลชาร์จ 3.7 โวลต์นะครับตัวนี้เลยตรงสเปคกับแบตเตอรี่ด้วยนะครับแต่เป็นหัว Type C นะเพื่อนๆ ตรงนี้ เมื่อเราหาตำแหน่งที่เราจะวางเราต้องดูให้ดีนะเพื่อนว่า เวลาเราวางเข้าไปเนี่ย มันต้องสะดวกในการใช้งานด้วยนะครับ นี่เลยเราก็ดูตำแหน่งให้เหมาะกับการเสียบเข้าเสียบออกแบบนี้นะนี่เราได้ตำแหน่งตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็ mark เอาไว้เลยนะครับ เดี๋ยวว่าเราจะติดไว้ที่ตำแหน่งตรงนี้นะนี่ลุงตุ้ยก็ทำการ mark ด้วยเมจิแบบนี้นะนี่เพื่อนลองชาร์จดูก่อนก็ได้นะครับนี่มันสะดวกไหมเวลาเราจะใช้งาน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะนี่ลุงตุ้ยวางตำแหน่งตรงนี้ ไอ้ตำแหน่งที่วางเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนจะไปวางตรงไหนที่สะดวกการใช้งานของเพื่อนๆนะครับ นี่เลยเราก็ mark จุดเข้าไปเพื่อที่เราจะเจาะรูใส่น็อตยึดนะตรงนี้ติดกาวเฉยๆไม่ได้นะเพื่อนเพราะว่าเราใช้งานบ่อยเราชาร์จ ทุกวันทุกวันเสียบเข้าเสียบออกมันก็จะหลุดได้นะกาวมันไม่แน่นะเพื่อนๆแต่ถ้าเราใส่น็อต เข้าไปยึด มันจะแข็งแรง 1,000,000% เลยนะเพื่อนๆแบบนี้เราดูตำแหน่งอีกก็ได้นะครับเอาตามที่เราพอใจถ้ามันเป็นตำแหน่งตรงนี้ เวลาเราชาร์จมันจะลำบากหรือเปล่าเราต้องดูนะครับตรงนี้มันจะใกล้พื้นไปหน่อยนึงนะครับไม่สะดวก สรุปเอาตำแหน่งที่เรา mark ตรงนี้เลยนะครับนี่ ตรงที่เรา mark ไว้ทีแรกเลยนะครับได้ตำแหน่งตรงนี้แน่นอนเลยนะครับโอเค ตกลงนะเพื่อนๆต่อมาเราก็จะเจาะใช้สว่านจิ๋วเจาะรูเข้าไปเพื่อที่เราจะใส่น็อตยึดใช่ไหมครับตรงนี้เลย4รูก็เจาะเข้าไปแบบนี้นะครับเมื่อเราเจาะตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราต้องทาบดูด้วยนะครับ ว่าเราจะวางสายไฟที่จะโผล่ขึ้นมารับกับโมดูลชาร์จเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งต้องอยู่ใกล้ๆกับโมดูลชาร์จของเรานะครับตรงนี้ลุงตุ้ยก็วางตำแหน่งตรงนี้เข้าไป แล้วเราเล็งให้ดีนะเพื่อนเพื่อที่เราจะเจาะรูเอาสายไฟขึ้นมานะครับ ขึ้นมาใส่ที่ขั้วแบต ตรงนี้นะมันจะมีบอก B บวก B ลบใช่ไหมครับนี่เราก็หาตำแหน่งที่ใกล้เคียงที่สุดเลยนะครับตรงนี้ แล้วเราก็เจาะเข้าไป นะครับ2รูเลยนะมันจะมี B บวกกับ B ลบใช่ไหมครับเอาตำแหน่งที่ใกล้ กับขั้วตรงนี้เลยนะนี่ลุงตุ้ยก็เจาะขึ้นไปแบบนี้เอาให้ใหญ่พอที่สายไฟจะโผล่ขึ้นมาได้นะเพื่อนๆโอเคก็จะประมาณอย่างนี้นะนี่ เมื่อได้ตรงนี้แล้วต่อมา เราก็จะทำการยึด วางโมดูลชาร์จตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับลุงตุ้ยก็จะใช้ กาวช้างหรือ epoxy ก็ได้นะเพื่อนๆตรงนี้เราต้องยึดไปนิดนึงก่อนนะครับนี่เราหาตำแหน่งที่แน่นอนเล็งให้ดีนะครับ โอเค ลุงตุ้ยก็จะใช้ อีพ็อกซี่ตรงนี้ ลุงตุ้ยก็ พลาดไปหน่อยนึงคือไอ้ตรงขั้วฝาเปิดปิดเนี่ยลุงตุ้ยไปปิดเอาตอนที่มันมี กาวที่มันผสมแล้วติดขึ้นมามันเลยเปิดไม่ออกเลยนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรแก้ไขไปนะครับนี่เลยต่อมาเราจะวางลงไปตำแหน่งที่เราเจาะรูให้ตรงนะเพื่อนตรงนี้เราเล็งให้ดีเลยนะ วางแล้วก็ค่อยๆปรับแต่งไปก่อนนะครับ ให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกับที่เราวัดเอาไว้ใช่ไหมครับ นี่วางแล้วก็ ปล่อยให้เขาเซตตัวแป๊บหนึ่งก่อนนะครับนี่เลยก็อยู่ประมาณนี้นะ โอเค เมื่อเขาเซตตัวแล้วต่อมาเราก็จะเอาสายไฟเข้ามาใช่ไหมครับ ตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยใส่ลงไปก็ได้นะครับโอเคมันจะง่ายกว่านี่เพื่อนเมื่อเราใส่ลงไปทั้งสองขั้วแล้ว ลุงตุ้ยใช้สีน้ำเงินแทนขั้วลบเป็นสีดำนะครับนี่เราจะเข้าใจกันนะครับว่า พื้นเลยก็คือสีแดงเป็นขั้วบวกนะครับนี่เลยโอเคเมื่อเราใส่สายไฟเข้าไปแล้วเราก็ วางตำแหน่งให้ถูกต้องด้วยนะตรงนี้ห้ามสับกันนะเพื่อนเมื่อเรามั่นใจว่า กาวเขาเซตตัวแล้วเราก็ยึดด้วยน็อตจิ๋วเลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนอย่าใช้น็อตยาวนะถ้าใช้น็อตยาวเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวขามันไปโดนวงจรที่อยู่ด้านล่างข้างในตรงสีเขียวๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใส่น็อตตัวที่มันเล็กที่สุดแล้วก็ขาต้องสั้นที่สุดด้วยนะครับ ให้มันโผล่ไปนิดเดียวถ้าเพื่อนไม่มีก็ต้องเจียออกนะครับนี่ ปรากฏว่าแข็งแรงมากเลยนะเพื่อนๆ4ตัวนี้เอาอยู่แน่นะครับ โอเคเราลองเทสดูโอเคแล้วก็ลองดึงเข้าดึงออกดูแข็งแรงนะเพื่อนๆอย่างเงี้ยไม่มีวันหลุดเลยนะครับ นอกจากจะไขน็อตออกนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้เราก็ทำการบัดกรีเติมเนื้อตะกั่วเข้าไปที่ขั้วก่อนนะครับเพื่อเราจะจ้ำสายเข้าไปตรงนี้มันจะเขียนว่า B บวกกับ B ลบใช่ไหมครับนี่เลยเราก็เติมตะกั่วเข้าไป แล้วก็เอาสายไฟ ใส่เข้าไปให้ตรงเลยนะครับบัดกรีให้แข็งแรงนะครับตรงนี้ถ้ามันยาวไปเราก็ตัดออกนิดนึงก็ได้นะครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะเราทำขั้วไหนก่อนก็ได้นะครับตรงนี้ นี่เราก็วางให้ ปลายที่สุดเลยแล้วก็เอาปลายสายไฟเนี่ยบัดกรีเข้าไปที่ตำแหน่ง B บวก B ลบตรงนี้นะครับนี่เลย ก็จะออกมาประมาณนี้นะ นี่ B ลบก็เหมือนกันนะครับทั้งสองข้างเลยทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่แล้วก็ตัดปลายออกนิดนึง นะครับแล้วเราก็ทำการบัดกรีเข้าไป เห็นไหมครับเพื่อนง่ายนิดเดียวเลยนะเพื่อนๆ ตรงนี้พื้นฐานก็คือ เราใช้ตรงนี้ทำแล้วมันสะดวกในการใช้งานของเรา และอีกอย่างหนึ่งมันก็ปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่า มันเป็นระบบ DC นะครับจ่ายมาจาก อะแดปเตอร์ที่เป็น5โวลต์นะครับตรงนี้ ก็คือที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับพูดง่ายๆแบบนี้นะต่อมาเราจะต้องเก็บสายไฟตรงนี้นะครับ เพราะว่าขอบสี่เหลี่ยมที่มันอยู่ด้านบนตรงนี้ มันจะไปครอบกับ ตัวที่มีวงจรใช่ไหมครับ ตรงแผงวงจรสีเขียวเพราะฉะนั้นเราต้องเจาะรูแล้วก็เอาสายไฟลอดลงมานะครับ อย่าให้ผ่านที่ขอบนะครับนี่ ให้มันลอดออกมาข้างๆแบบนี้นะนี่ขอบบนนี้ไม่ต้องไปยุ่งเขานะครับ นี่เลยหรือจะลงด้านล่างก็ได้นะครับแต่ว่าลุงตุ้ยจะออกด้านข้างๆแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่เลยต่อมาเราก็จะเอาสายปลายสาย ขั้วลบ สีน้ำเงินเนี่ยของลุงตุ้ยนะจริงๆแล้วมันควรจะเป็นสีดำใช่ไหมครับโอเคแต่ว่าลุงตุ้ยก็ใช้สีน้ำเงินแทนไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าสายไฟมันก็ใหญ่พอดีกันนะครับตรงนี้โอเค เราบากสายไฟตรงนี้ออกขั้วลบสีดำใช่ไหมครับให้เห็นเนื้อทองแดงตรงนี้นะ นี่เราก็ตัดให้ดี นี่แล้วเราก็ปอกให้เห็นทองแดงเยอะนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็เอาสายไฟ ขั้วลบ ของลุงตุ้ยเนี่ยที่เราใส่เข้าไปสีน้ำเงินเนี่ยนะแต่ของเพื่อนเป็นสีดำก็แล้วแต่นะครับเราเข้าใจเราก็ทำเข้าไปเป็นขั้วลบนะเพื่อนๆนี่พันให้แน่นเลยนะครับแบบนี้เลย ขั้วบวกสีแดงก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่เราก็ปอกปลายเข้าไป ให้สายไฟมันเยอะนิดนึงก็ได้นะครับตรงนี้เพื่อที่เราจะได้พัน ได้อย่างแข็งแรงแน่นหนาแบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้เราก็บากออกจริงๆแล้วเราไปบัดกรีที่ตรงรางถ่านก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนั้นน่ะมันจะทำยากนิดนึง ตรงนี้จะง่ายกว่านะเพื่อนๆให้มันซ่อนอยู่ ในเครื่องแบบนี้เลยมันก็จะ ไม่น่าเกลียดนะเพื่อนๆตรงนี้เมื่อเราพันตรงนี้เรียบร้อยทั้งสองขั้วแล้วเราต้องบัดกรีด้วยนะ เพื่อความแข็งแรงนะครับนี่เลย เราก็ใส่เนื้อตะกั่วเข้าไป มันก็จะแข็งแรงกว่าเดิมนะเพื่อนๆนี่ หลังจากนั้นแล้วเมื่อเรา บัดกรีเสร็จแล้วเราต้องใช้เทปพันสายไฟหรือเทปกาวกระดาษก็ได้นะครับตรงนี้พันทั้งสองขั้วเลยไม่ให้เขาชนกันนะครับ นี่พันให้เรียบร้อย เราก็จะใช้งานได้เป็นปกตินะอันนี้คือสำเร็จแล้วนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราใส่ถ่านเข้าไปก็เป็นอันใช้ได้แบบนี้นะครับ นี่เลย ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะนี่มันอยู่ด้านในนะตรงนี้เพื่อนๆเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเขาแล้ว เมื่อเรามั่นใจว่าถูกต้องแล้วเราต้องใส่ หัวมันจะมีเป็นพลาสติกใช่ไหมครับ เป็นที่เปิดปิดตรงนี้นะเราอย่าลืม เราก็ใส่เข้าไปให้ครบแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หัว ขั้วต่างๆก็จะโผล่มาที่รูตำแหน่งเดิมนะครับนี่เลย โอเคเราก็จัดให้ดีนะครับตรงนี้ถ้าเราจะใช้อุปกรณ์ที่เป็นโลหะเข้าไป แงะหรือจัดให้มันตรงเราต้องเอาไฟออกเอาแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับถ้าทำเข้าไปเดี๋ยวมันช็อตนะครับ นี่เลยเราก็ล็อกให้แน่นแบบนี้นะครับ นี่ ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะเพื่อนๆอันนี้เราพร้อมใช้งานแล้วนะครับ โอเคก็จะประมาณอย่างนี้นะ นี่เห็นไหมเพื่อนง่ายนิดเดียวเพื่อนก็ลองทำตามดูก็ได้นะครับจะเป็นบลูทูธรุ่นไหนแบบไหนเรา เข้าใจทำเราดัดแปลงได้นะเรา DIY งานของเราได้ลุงตุ้ยก็ชอบนะครับที่ทำแบบนี้มันคือมันใช้งานได้เราก็พอใจส่วนของเรานะครับลุงตุ้ยก็เลยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูตรงนี้เวลาเราใส่แบตเข้าไปเราต้องดูให้ถูกขั้วนะครับนี่ บวกลบเราต้องจัดให้ดีนะครับ นี่แล้วเราก็ปิดฝาครอบเข้าไปเหมือนเดิม เป็นอันใช้ได้นะครับเพื่อนนี่เห็นไหมครับต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับ เราก็ใช้วิธีชาร์จ ตัวชาร์จของเราเข้าไปตรงนี้เลยนะนี่เพื่อนชาร์จเข้าไปมันก็จะเป็นสีแดงใช่ไหมครับนี่คือการชาร์จไฟของเขานะเมื่อเราชาร์จไฟเราก็ใช้งานได้เป็นปกตินะเราจะเปิดไฟหรือฟังเพลงเราก็เปิดได้เลยนะครับนี่มันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะนี่ โอเค หัวชาร์จตรงอันเดิมก็ไม่ต้องไปใช้เขานะครับนี่บลูทูธเปิดแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวลุงตุ้ยจะลอง เปิด ให้ฟังนะครับตรงนี้ ลุงตุ้ยก็จะใช้ช่อง YouTube เนี่ยแหละครับ แต่ว่าลุงตุ้ยกลัวมันเป็นลิขสิทธิ์นะเพื่อนๆไม่มีเสียงดีกว่านะเดี๋ยวลุงตุ้ยเปิดอีกช่องหนึ่งเป็นเพจของลุงตุ้ยดีกว่านะครับ อันนี้ เราทำการ ชาร์จเราทำการเชื่อมต่อกันก่อนนะครับนี่เมื่อได้ตรงนี้แล้ว โอเคเดี๋ยวลุงตุ้ยปรับช่องก่อนนะครับเมื่อตรงนี้มันติดแล้วเรารู้ว่ามันติดนะเราเปิด เดี๋ยวลุงตุ้ยจะเปิดให้ฟังนะครับแต่ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดเข้าไปก่อนด้วยน้ำมันรอนสันแบบนี้เลยนี่ ใช้ง่ายสะดวกนะครับแล้วก็ขจัดคราบได้ดีด้วยนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับก็จะเริ่มใหม่ขึ้นมาเราก็มีบลูทูธ ที่เราจะทิ้งแล้วด้วยนะตรงนี้เพื่อนอย่าลืมใส่ขาตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ นี่ใส่ให้เหมือนเดิมเลยถอดอะไรมาเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับนี่เลย ก็จะประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ง่ายนิดเดียวเลยนะนี่เป็นอันเสร็จแล้ว โอเคเราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ นี่เลย โอเคก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่เลย ไม่ต้องทิ้งเลยนะครับ โอเค เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วต่อมาเราลองเปิดใช้งานดูก็ได้นะครับเพราะว่า เราใส่แบตเตอรี่แล้ว แบตเตอรี่มันจ่ายอยู่ในวงจรมันใช้งานได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยเปิดไฟติดเลยเห็นไหมครับ นี่ อันนี้ไฟก็ชาร์จอยู่เหมือนเดิมนะครับยังใช้งานได้ในการชาร์จตรงนี้นะตรงนี้เป็นสีแดงใช่ไหมครับ เวลาเราชาร์จเมื่อมันเต็มแล้วมันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะนี่เพื่อนๆมันเต็มมันก็จะตัดเอง โอเคอันนี้ก็สบายใจได้เลยนะครับ ต่อมาเพื่อนเดี๋ยวลุงตุ้ยจะเปิด บลูทูธให้เพื่อนๆได้ ฟังกันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวลุงตุ้ยขอปรับเสียงนิดนึงนะครับ นี่ตามนี้เลยโอเค นี่ลุงตุ้ยพาทำมาแล้วนะครับลุงตุ้ยขออนุญาตเปิดเสียงตรงนี้นะครับ นี่ปรับเสียงนิดนึงตามนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำ เครื่องดูดฝุ่นในรถยนต์ 12 โวลต์ใช่ไหมครับที่อยู่ในรถยนต์ไว้ดูดฝุ่นต่างๆถ้าเราไม่ได้ใช้จะเอามาใช้ในบ้านก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า ไฟในบ้านมัน 220 โวลต์นะครับ
เพื่อน ฟังเสียงนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้จะทำอะไรได้บ้าง โซลาร์เซลล์ที่เสียแบบนี้นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้ได้หรือเปล่าลุงตุ้ยก็ได้มาฟรีๆเลยนะเขาให้ลุงตุ้ยมาแบบนี้นะเพื่อนๆโคมมันแตกแบบนี้เลย
นี่นะเพื่อน
ก็เป็นอันใช้ได้เป็นปกติเลยนะครับไม่ต้องเอาไปทิ้งนะเพื่อนๆนี่เลยทำวิธีนี้ง่ายนิดเดียวเลยนะเพื่อนๆดูคลิปลุงตุ้ยแล้วก็ทำตามใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ โอเคคลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีคิดทำสิ่งใดก็สมใจปรารถนาทุกประการนะครับร่ำรวยมั่งคั่งทุกๆคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ